วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft แต่ไม่ใช่ Minecraft ธรรมดาเป็น Minecraft ปลอมปลอมปลอมแล้วก็โคตรปลอมปลอมแล้วก็โคตรปลอมเลยนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ดู ปกติมันถึงชื่อว่า Minecraft ใช่ไหมแต่ดูเพื่อหลักมันนะท่านผู้ชม ลูกกี้ครับ ไม่ใช่คนอังกฤษทำคนอินเดียทำ เราก็มาเอาชีวิตรอดในรอบนี้กันนะครับว่า ผมจะเอาชีวิตรอดได้ไหมแล้วก็จะตั้งชื่อโลกว่า GGH ไม่แปลอะไรนะครับ แล้วก็อย่าปั๊บปั๊บ แล้วก็เป็น peaceful ไป เดี๋ยวรอบหน้าผมมาเล่นกับเพื่อนนะครับถ้ามีโอกาส แล้วผมก็จะมาเอาชีวิตรอดใน Minecraft ลิกกี้ครับ กัน ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเพราะอาจจะมี เสียงมือถือของน้องผมที่เปิดประตูดูอยู่ข้างซ้ายผม แล้วก็เสียงแม่กูทางขวาผม โอ้โห เกิดมาผมไม่อยู่บน หาดทรายเลยนะครับ ฟ้าไม่เมตตา ผมว่าผมจะขึ้นไปดูบนนั้นหน่อยนะ อย่างแรกเราก็ต้องตัดไม้เป็นธรรมดา บอกเลยนะครับเสียงดังมากผมก็เลยต้องรีเสียง ไอ้จอนนี่เพื่อนผมมันหายไปไหนไม่รู้แล้วนะครับ ไอ้เปียกมึงมาไอ้เปียกเองมาทำอะไร ฉันหาของกูโอเค แล้วก็มีผึ้งนะครับ เดี๋ยวนะ เด็ด เป็นไปได้ยังไงท่านผู้ชม ฟ้าไม่เมตตาเลยเหรอ อ๋อผมรู้แล้วท่านผู้ชม ผมรู้แล้วแป๊บนึง เดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวผมก็น่าจะเล่นเองนี่แหละน่าจะสนุกดีมั้ง เวลาผมเห็นดูโฆษณาผมก็จะออกและเข้าแบบนี้แหละท่านผู้ชมทำตามได้นะ เพราะมันจะข้ามโฆษณาแบบโคตรเร็ว ผมรู้ละไอ้ตรงนี้ก็คือ แบบนี้ท่านผู้ชม ปกติคนเรามันจะเห็นแต่น้ำตกใช่ไหมท่านผู้ชม เห็นแต่น้ำตกตรงเนี้ยน้ำตกเนี่ยน้ำตกที่ผมชี้อยู่ตรงเนี้ย แล้วตอนเนี้ย ลาว อันเนี้ยก็คือลาวาตกท่านผู้ชมลาวาตกเห็นไหมลาวาตก แปลว่า ต้องมีอะไรสักอย่าง หรือเปล่า เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปบนภูเขานั้นแล้วก็เอาชีวิตรอดตรงนั้นดีกว่า น่าจะสนุกน่าดู เราก็จะไปขุดหินตรงภูเขา แล้วก็มีผึ้งมากมาย แล้วก็มีแกะหายไปตัวหนึ่ง ท่านผู้ชมอาจจะแบบ ไอ้พี่เหี้ยนี่ใส่เหี้ยควายเหี้ยแม่งไม่ตัดต่อเลยสักคลิป ผมตัดต่อแล้ว แต่ แหตัดต่อผมต้องเสียเงิน250 บาท แต่ผมไม่อยากเสีย ก็เลยไม่ได้ตัดต่อเลย ดูมือถือ ฉันไม่เห็นผู้ชม เสียงแม่นั้นมารบกวนทำให้ผม ไม่มีเวลา นี่ก็ใกล้จะมืดแล้วนะท่านผู้ชม ใกล้จะมืดแล้วฟ้าไม่มีตาแล้ว แต่ฟ้าจะไม่มีตาแล้ว แป๊บ มันจะไม่สนุกถ้าเกิดว่าผมปรับเป็น peaceful อยู่เมื่อกี้ normal ดีกว่า ผมบอกไว้เลยน่าจะยากขึ้น 300% ถ้าเกิดว่าผมปรับ normal โห ภูเขาสูงจัด ยีด้านบนนี้มันเป็นไบโอมเลยเหรอ แปลว่าอีกฟากหนึ่งมันก็ต้องเป็นอีกไบโอมหนึ่งสิ ซอมบี้แยกร่าง กูตายแน่นอน ซอมบี้แยกร่างได้ท่านผู้ชมเมื่อกี้ ตีดาบหนึ่งก้อน Yes, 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 yes. ได้มาแล้ว ครับ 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 Oh no, oh no, oh no. ดาบ ถ่านยังไม่หมดเลย ครับอีก เราก็จะไปต่อสู้ เราก็ต้องหิวเป็นธรรมดา แปลว่าเราต้องฆ่าหมู ได้เนื้อหมูมาแล้ว ผมน่าจะตกแต่งบ้านได้อย่างสบาย ด้านนี้คือไบโอม ไบโอมครับ อันนี้คือแห้งแล้ง แห้งแล้ง ภูเขาจะแปลกๆ อันนั้นก็คือ World Forest Blue Forest ป่าไม่ขาวนั่นแหละ แล้วผมก็จะไปอีกฟากหนึ่งของภูเขา แต่ผมก็ติดไอ้ซอมบี้พวกนั้น ไม่รู้จะมีสเกเลตันหรือเปล่า เฮ้ย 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 กระโดด กระโดด ให้โดนแสงอาทิตย์เผามา เจอพวกยมทูต ฮ่าฮ่าฮ่า มันโดนทำร้ายร่างกายจากแสงอาทิตย์ โอ้ย เฮ้ย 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 ไม่ ไม่ เรียบร้อยครับ ผมตาย ผมตาย นด ขึ้นไป ขึ้นไป ก่อนที่ของจะหาย ขึ้นไปเร็ว ก่อนที่ของพวกเราจะหายไป เร็วเร็ว ก่อนที่ของพวกเราจะหาย ไม่ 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 ไม่ดำ กูไม่ดำ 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 เออ เออ เร็วเร็ว ก่อนที่ของพวกเราจะหายไป ก่อนที่ของมันจะดรอปหาย เร็ว ไอ้แม่ย้อย ของกูจะหายไป ของกูจะหาย เร็ว อย่า อย่า stop please stop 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 เร็ว ไม่ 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 กูไม่ยอมให้ของมันจะหายแบบนี้ได้ไงหรอก กูไม่ยอม กูไม่ยอม ไป ขึ้นไป ขึ้นไปไงวะไอ้เจ้าตรงนี้ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ตรงนี้ เร็วๆของจะหายแล้วเร็วเร็วเร็วไอ้ซอมบ้าเวรเอ้ยก่อนที่จะเฮ้ยผมต้องจัดการซอมบี้ให้ได้ก่อนเมื่อกี้ซอมบี้ตุยตูดผมโอเคทอชเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skeleton แป๊บนึงป๊อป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 ฉลาดนะมึงเนี่ยมึงเนี่ยเฮ้ยอ้าวอ้าวมานี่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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ stop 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 stopping now มันจะมืดแล้วโอ้โหเฮ้ยเร็วลงไปด้านล่างเร็วเร็ว jungle ช่วยข้าด้วยผมปิดตาก่อนปิดตาก่อนเร็วผมจะขุดหินก่อนนะครับขุดหินขุดหินตอนนี้หิวมากเราต้องคราฟเตาเผา yes เตาเผาแล้วแหละขุดหินบ้านใหม่ของเราปวกปวกปวกฉันคือปวก ผมจะอยู่แบบนี้คืนนึงแล้วโฆษณาพบ มันทำให้เสียเวลากิน 12.55 วินาที ทุกผู้ชมน่าจะบอกว่า เฮ้ย กูมาเสียเวลาดูมึง โอ้ อะไรวะนั่นน่ะ ไม่ไม่ไม่ Enderman อ่ะ stop เนื้อกูได้หรือยัง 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 จะมาต่อสู้กับ Enderman กิน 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 ซอมบี้ เลยกอดท้องเลยกอดท้อง หิวก่อน เออ เฮ้ย อยู่ไหนนะ โอ้โอ้โอ้ เอ้ยท่านผู้ชมผมจัดการกับสมปองอยู่ ทุกคนต้องเชียร์ผมด้วยการกดไลค์ ผมจะได้จัดการกับสมปองง่ายๆไอ้เหี้ยนี่แป๊บนึง หิวก่อน ไม่กูนวดหนักจังวะ เอ้ย เฮ้ย โอ้ย
ตอนแรกจะมาผมวันที่สอง พูด ว่าเขาตัดใบก่อนเนาะเดี๋ยวไปท้ายกันเนาะ เขา ที่คำนวณแล้วละสองล้านห้าเขาเลย คนเอาไปอยู่ในการ เอาที่สอง
Stop หยุด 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 ถ้ามันระเบิดมาในบ้านกูพังเลยนะ Stop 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 นะ Stop เฮ้ย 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 Stop มันปีนบนบ้านผม หายแล้ว เร็วครับของ บ้านผมก็สุดยอดมากเลยนะตอนนี้ เดี๋ยวก็จะขุดต่อ ขุด ขุดเป็นปลวก ปลวก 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 ฉันคือปลวก ขุดไปเจอซอมบี้นี่ชิบหายวายวอดเลยนะเนี่ย ผมตายแน่เลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ผมตายแน่นอนเลยอ่ะ ใช่ไหมท่านผู้ชม ผมน่าจะตายแน่เลย ขุด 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 มากเลยว่ะ แต่ได้กินเนื้อซอมบี้ก็อาจจะทำให้ลดกว่าเดิม Oh shit ฟาร์มหิน ฟาร์มหิน มันขุดไปฟาร์มหินกูปิดเลย เดี๋ยวมันจะมา jump scare โอเค ขุดต่อตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย มาดิ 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 แป๊บนึง Stop ดิน ดินไม่มี เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง stop ปีนเข้ามาดิ เข้ามาดิ ชึบ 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 เฮ้ย เฮ้ย มันระเบิด มันจะระเบิด Stop ชิบหายแล้วท่านผู้ชม ตายแน่นอนเลยวะ มันจะระเบิดอะดิ อุ้ย ยังไม่ระเบิด อุ้ย กาก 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 อู้ มาดิ อู้ มาดิ อู้ มาดิ ไม่กลัว ไอ้เหี้ย กลัวแล้ว ขอโทษ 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 กูกลัวแล้ว ขอโทษ กูกลัวแล้ว อู้ ว่าให้ มีซอมบี้ไปนี่ อย่าเพิ่ง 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 ครีปเปอร์ระเบิดกู Stop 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 ไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ย จะตายอะดิ สาบ ใช่แล้ว เช้าแล้วท่านผู้ชม ก็บ๊ายบายนะท่านผู้ชม ก็เราค่อยดูพาร์ท 2 กันต่อเลยนะท่านผู้ชม <laughs> และถ้าเกิดว่าใครที่เป็นท่านผู้ชมที่มาดูคลิปนี้คนแรก ผมก็จะแปะป้ายนะครับ แปะป้ายไว้ตรงนี้เลย แปะ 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 อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้พ่อคุณดูด้วย